La belle époque, oh oh. La belle époque, oh oh. La belle époque. La belle époque.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเรา Valentine อีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้เราจะมารีวิวต้นไม้ที่เราเลี้ยงในบ้านให้ฟังกันนะคะ เป็นหัวข้อที่หลายๆ คนขอมาเยอะมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดใครที่ติดตามเรามาเนี่ยก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเรามีลูกเล็กลูกน้อยเต็มไปหมดเลยนะคะในบ้านก็คือเล่าให้ฟังก่อนว่าตั้งแต่ที่ย้ายมาคอนโดใหม่เนี่ยก็เริ่มเลี้ยงต้นไม้นะคะ คือเรารู้สึกว่าแบบเออพอเห็นสีเขียวๆ เห็นน้องต้นไม้ในบ้านแล้วเรารู้สึกแบบสบายตา มันรีแลกซ์มากๆเลยอะเวลาที่มองไปแล้วเห็นน้องๆนะคะ เหล่าสิ่งมีชีวิตทั้งหลายในบ้าน ถือว่าเป็นพลังงานดีๆจากธรรมชาติละกันนะคะ คือส่วนตัวเราแล้วเนี่ย ความเชื่อของเราก็คือรู้สึกว่าเลี้ยงอะไรก็ไม่เคยรอดนะคะ สมัยก่อนเนี่ยแคคตัสก็ทำตายมาแล้วนะคะ หรือว่าพืชอะไรก็ตามที่คนเขาบอกว่าเลี้ยงง่ายมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย แต่ไปมาแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเราอ่ะอาจจะใส่ใจเขาไม่พอนะคะ ต้นแรกของเราเลยเนี่ยคือต้นมอนสเตอร่านะคะ ได้มาเป็นของขวัญวันเกิดจากคุณครูพิลาทิสนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นต้นแรกที่ทำให้เปิดใจในการรักต้นไม้แล้วก็เริ่มมีต้นอื่นๆงอกออกมาเต็มบ้านตอนนี้นั่นเองนะคะ วันนี้จะมาบอกเลยว่าเราชอบต้นไหนมากที่สุด ต้นไหนเลี้ยงง่าย ต้นไหนชอบแดด ใครมีระเบียงแบบเราเนี่ยควรจะเอาต้นไหนออกไปไว้ข้างนอกนะคะ ฟังคลิปนี้เลยนะคะ ขอเริ่มจากต้นที่เราชอบมากที่สุดละกันนะ นี่เลยค่ะ นี่คือ Alocasia Black Velvet นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่อภาษาไทยคืออะไรนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือ favorite ที่สุดที่เรามีเลย ด้วยความที่ใบอ่ะเป็นใบแข็งแล้วเขาจะเป็นแบบสีเขียวเข้มๆ ใบเป็นกำมะหยี่ด้วย Black Velvet สมชื่อเลยนะทุกคน เขาชอบความชื้นนะคะ แล้วก็เลี้ยงในบริเวณที่มีแสงแดดส่องถึงก็ได้ หรือว่าเอาแบบรำไรรำไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ไม่ควรจะร้อนเกินไปนะคะ คือจัดว่าไม่ใช่ต้นไม้ที่เลี้ยงยากนะคะ อันนี้คือโอเคมาก แล้วก็น้องก็แบบออกใบใหม่เรื่อยๆเช่นกัน แล้วใบใหม่พอแบบโตเต็มที่แล้วสวยมากจริงๆนะคะ วางเดี่ยวๆนะคะ ก็สวยแล้วด้วยตัวของเขาเองและด้วยความที่แบบเป็นต้นที่ดูมีความแข็งแรงนะคะ และนี่ก็คือต้นที่ชอบที่สุดนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะขอ รีวิวเริ่มจากต้นที่ปลูกที่ระเบียงละกันนะคะ ก็คือเป็นเหล่าต้นไม้ที่ชอบแดดอยู่กับแดดได้นะคะ ระเบียงเราเนี่ยจะเป็นแดดตอนบ่ายด้วย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ก่อนที่จะไปดูต้นไม้ที่ระเบียงเนี่ย เราขอมารีวิวงานผมที่รักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมกันนะคะทุกคน กับนี่เลยค่ะ Herbal Essence นั่นเองนะคะ ล่าสุดทางแบรนด์เนี่ยเขามีการปรับโฉมใหม่นะคะ ตอนนี้ก็คือเต็มไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ Herbal Essence เนี่ยเป็นแบรนด์ดังระดับโลกที่ได้รับการรับรองจาก Kew Gardens นะคะ หรือชื่อเต็มๆว่า Royal Botanic Gardens นั่นเองนะคะ ซึ่ง Kew เนี่ยเป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่โด่งดังมากๆในอังกฤษเลยนะคะ ก็มีหลายสูตรให้เลือกใช้เลยนะคะสำหรับตัวเราเราเนี่ยสูตรที่เราชอบมากที่สุด Argan Oil of Morocco นะคะ หลักๆของตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีส่วนผสมของ Argan Oil นะคะ ซึ่งเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆ มาช่วยซ่อมแซมผมนะคะ แล้วก็หนังศีรษะเรานั่นเอง สูตรนี้นะคะต้องบอกเลยว่าใช้ดีมาก เพราะว่าเราชอบตั้งแต่กลิ่นนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์หลังจากใช้แล้วเนี่ยก็คือผมนุ่มสลวยพริ้วไหวดีมากนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นผลลัพธ์จากการใช้สูตรนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่แค่ส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติอย่างเดียวเท่านั้นนะ ทางแบรนด์เนี่ยเขายังปรับฉลากแล้วก็ขวดใหม่เลยนะคะ ตัวขวดเนี่ยเขามาจากพลาสติกที่ใช้แล้วถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวขวดเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆใช้หมดแล้ว เพื่อนๆยังสามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เป็นการช่วยรักโลกด้วยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ Herbal Essence นะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้เลยค่ะ โอเค กลับมาต่อกันที่ต้นไม้ที่ระเบียงกันนะคะสำหรับต้นไม้ที่ระเบียงเนี่ยเราก็จะเน้นต้นที่สามารถโดนแดดได้นะคะ ระเบียงเราเนี่ยจะโดนแดดตอนบ่ายนะคะ ฉะนั้นก็ต้องเป็นต้นที่ชอบแดดเป็นพิเศษนะคะ ต้นแรกเนี่ยคือปรงเม็กซิกันนะคะ ต้นนี้เนี่ยเป็นต้น favorite ของเราเลยนะคะ เพราะว่าใบเขาแข็งนะคะ ส่วนตัวเป็นคนชอบต้นไม้ที่ใบแข็งแล้วก็แบบว่าสูงเด่นเป็นสง่านะคะ ซึ่งต้นนี้เลี้ยงแล้วแบบ ทำให้ห้องดูสวยมากดูมินิมอลนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่เราก็ชอบมากเช่นกันก็คือปรงญี่ปุ่นนะคะ อันนี้สุดจะมินิมอลเลยเป็นต้นที่ชอบแดดเช่นกัน เขาจะเป็นใบแฉกๆนะคะ อันนี้ก็คืออยู่มาประมาณสองเดือนแล้ว เขาก็แบบว่าโตประมาณนี้นะ ไม่ได้แบบโตไวมากอะ่ะ อีกต้นหนึ่งคือบัวบกโขด อันนี้เขาจะเป็นต้นเล็กๆเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีออกใบมาเป็นใบกลมๆ มินิมอลมากๆเช่นกันสุดจะ cute เลยนะคะต้นนี้ต่อไปนะคะคือสนสโน อันนี้ก็คืออยู่ในหมวดต้นสนนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเขาจะมาเป็นพุ่มๆแบบนี้สนเนี่ยก็เลี้ยงง่ายชอบแดดเช่นกันนะคะรดน้ำวันละครั้งสนเนี่ยเรามีสองแบบนะคะอีกแบบหนึ่งก็คือสนทรายเงินนั่นเองที่อยู่ข้างๆเราตอนนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นแบบ feel ต้นคริสต์มาสเลยนะคะน่ารักมากแล้วก็เลี้ยงง่ายชอบแดดเช่นกันนะคะวางเดี่ยวๆในระเบียงเนี่ยทำให้ระเบียงดูน่ารักดูสวยขึ้นมากเลยนะคะอีกต้นหนึ่งจะเป็นกุหลาบหินนะคะอันนี้เขาจะเป็นไม้อวบน้ำนะคะไม่ได้ชอบน้ำมากนะคะก็ลดแต่พอดีเนาะแดดเนี่ยก็ไม่ได้ชอบแดดจัดมากขนาดนั้นเราก็จะวางไว้แบบบริเวณที่เขาโดนแสงรำไรรำไรหน่อยแต่ว่าก็ให้แสงถึงนะคะแล้วก็จะมีคลี่ปลาวาฬอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่ค่อนข้างจะมินิมอลมากเพราะว่าเขาก็จะออกมาเป็นใบแข็งๆสวยๆเลยนะคะอันนี้ก็เลี้ยงง่ายคือสามารถแบบไปเที่ยว สองสาม อาทิตย์กลับมาน้องก็ยังโอเคอยู่สำหรับใครที่เลี้ยงอะไรก็ตายลองมาเลี้ยงคลี่ปลาวาฬนะคะแล้วเราก็จะมีโซนที่เป็นโซนแคคตัสนะคะอันนี้จะเป็นโซนสำหรับแฟนเราเพราะว่าส่วนตัวแฟนเราชอบแคคตัสนะคะคนนี้อ่ะดูดิคือโตไม่หยุดตอนแรกมาแค่นี้เองนะคะทุกคนแล้วตอนนี้ดูดิ โอ้ my god ไม่แน่ใจว่าแบบถึงเวลาเปลี่ยนกระถางหรือยังเอ่ยทุกคนเราก็อย่างที่บอกไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านต้นไม้มากนะคะเปลี่ยนกระถางอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยเป็นเนาะถ้าเกิดใครที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปนี้ชอบต้นไม้เหมือนกันมีอะไรแนะนำก็แนะนำเราได้เลยนะคะต่อไปเรามาดูในบ้านกันบ้างนะคะสำหรับในบ้านเนี่ยเราเลี้ยงต้นไม้เฉพาะบริเวณห้องรับแขกเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเราเริ่มจากต้นที่อย่างที่บอกได้มาต้นแรกเลยนะคะอันนี้คือครูพิลาทิสนะคะเป็นคนให้ของขวัญเรามาในวันเกิดนั่นก็คือต้นมอนสเตอร่านั่นเองนะคะบอกเลยว่าตอนแรกที่เห็นเนี่ยรู้เลยในใจว่าแบบเฮ้ยรู้สึกว่ามันเลี้ยงยากอะรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่เอาแต่ใจนะคะแล้วก็หลายๆคนบอกว่าเขาสวยควรมีในบ้านแต่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่วัดดวงวัดใจเราเหมือนกันว่าเราจะเลี้ยงผ่านไหมซึ่งบอกตรงเลยว่าต้นเนี้ยได้มาแล้วก็แบบ โอ้ my god น้องค่อนข้างงอแงนะคะคือช่วงปลายๆของเขาเนี่ยจะเริ่มมีความแบบ ไหม้อะซึ่งเราอะพยายามเปลี่ยนที่เขาเยอะมากพยายามวางไว้มุมโน้นมุมนี้โดนแดดบ้างไม่โดนแดดบ้างจะดูใจเขาก่อนนะแบบว่าอาทิตย์หนึ่งเลยให้วางไว้ตรงนั้นอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือมาจบที่มุมที่แบบว่าไม่ให้ร้อนเกินไปนะคะแล้วก็ยังมีแสงแดดส่องไปถึงน้องเขาบ้างให้น้องสังเคราะห์แสงนะคะมีใบใหม่ขึ้นมานะคะแต่ใบที่ปลายๆของใบเขาก็ยังมีความไหม้อยู่ถ้าเกิดว่าใครมีคำแนะนำเนี่ยส่งมาได้เลยนะคะเราจะได้นำไปปรับใช้นะคะ ส่วนต้นต่อไปอันนี้เป็น favorite รองจากต้น Alocasia เลยนะคะนั่นก็คือต้น rubber plant หรือว่ายางอินเดียนั่นเองนะคะอันนี้เราเป็นคนจัดหาซื้อมาเองนะคะเพราะว่าส่วนตัวอย่างที่บอกว่าชอบต้นไม้ที่ใบแข็งแรงนะคะซึ่งยางอินเดียเนี่ยเป็นอีกหนึ่งต้นที่ใบแข็งแรงมาก ยางอินเดียเขาจะมีความใบเงานะคะแล้วก็ดำขลับอันนี้คือความสวยงามของยางอินเดียเลย กระถางเนี้ยมันมาด้วยกันสามต้นเลยนะคะ ตอนแรกน้องเขามาเขาไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะ เกือบครึ่งอะจากเนี้ย แต่อันเนี้ยคือเขาโตเอง ซึ่งจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่เราเอามา ทุกคนก็เป็น feel ว่าแบบเธอยางอินเดียก็คืออีกหนึ่งต้นปราบเซียนนะจ๊ะ ฉันว่าเธอไม่น่าจะรอดนะ เพราะว่าเธอเอาเขามาเลี้ยงในบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความโชคดีของเราต้นนี้เนี่ยฟาร์มเขานะคะ เขาเลี้ยงสวนของเขาเป็นสวนที่เป็นแดดรำไรอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้เลี้ยงข้างนอกแดดจัดนะคะ พอเราเอาเขามาอยู่ในบ้านเนี่ยเขาก็เลยไม่ตุยทุกคนเขาสามารถอยู่ได้แล้วก็ห้องรับแขกเราเนี่ยมันโดนแสงก็คือเป็นแสงรำไรอ่ะคือเป็นจังหวะที่พอดีมากกับการเอาน้องไปตั้งบริเวณนี้ น้องเขาก็เลยแบบว่า โตเต็มวัยสวยงามสุขภาพดีมากใครมาบ้านก็ชมนะคะ ต้นนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งลูกรักของเราเลยนะคะ รักน้องมากๆเลย เข้าสู่ต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากนั่นก็คือลิ้นมังกรนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งต้นใบแข็งนะคะ ที่อยู่ง่ายสบายมากไม่อยู่ประมาณแบบ สองสาม อาทิตย์น้องกลับมาก็ยังโอเคอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ใช่ต้นไม้ที่ชอบน้ำก็คือ สามารถหลบมุมอยู่ได้ไม่ต้องโดนแดดมากก็ได้แต่ว่าอาทิตย์นึงอะไรเงี้ยก็พาน้องเขาไปสังเคราะห์แสงบ้างนะคะสำหรับต้นเนี้ยเนี่ยที่เรามีอยู่ก็คือโตไม่หยุดชนะเลิศมากบอกเลย อีกหนึ่งต้นที่เลี้ยงง่ายมากเช่นกันนั่นก็คือต้นงาช้างนะคะ ใบเขาจะเป็นใบอวบๆมันไม่เชิงเป็นใบมันเหมือนเป็นแบบ เป็นเสาหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะคะ อันนี้คือเลี้ยงง่ายมากสามารถวางเอาไว้แบบตามโต๊ะทำงานเก๋ๆได้เลยนะคะ ก็คือรดน้ำแบบแทบจะอาทิตย์ละครั้งอะสำหรับเรานะคะ แล้วก็ฟอร์มเขาสวยมากเป็นอีกหนึ่งต้นที่มินิมอลดีงาม มาถึงโซนต้นไม้เล็กๆทั้งหลายข้างหลังนี้ของเราบ้างนะคะ ก็จะเป็นมุมที่เราเลี้ยงต้นไม้สีสันสดใสเขียวอ่อนชมพูอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เริ่มจากอันนี้ละกันสีเขียวตั้งงานสวยมากเลยนะคะ นี่คือพลูด่างสีทองนะคะเขาเป็นใบเขียวแบบนี้นะคะพลูด่างก็คือเป็นอีกหนึ่งต้นที่ขึ้นชื่อว่าเลี้ยงง่ายมากนะคะ อันนี้ก็คือเขาก็โตสวยของเขาเลยนะคะ สีสวยมาก ส่วนอันนี้คือต้นอาโกรนีมาหรือว่าแก้วกาญจนานั่นเองนะคะ แต่ว่าใบของเขาเนี่ยจะเป็นออกโทนสีชมพูนี่กำลังขึ้นใบใหม่เลยนะคะเพื่อนๆบอกเลยว่าต้นนี้เราก็ชอบมากเช่นกันนะคะ เป็นต้นที่ไม่ได้เลี้ยงยากนะคะ ก็คือเจอแสงรำไรได้อะไรได้อะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ไม่ได้ชอบความร้อนมากขนาดนั้นใบอาจจะไม่ได้นะคะ เพื่อนๆก็ต้องระวังนิดนึงเนาะกับการเลี้ยงใบประมาณเนี้ยต้นไม้ที่มีใบสีๆแบบนี้นะคะ มาถึงโซนนี้กันบ้างนะคะ อันแรกเลยน้องคนนี้ก็สวยมากเช่นกันขอบขอบเขาจะเป็นชมพูชมพูแบบนี้นะคะ นี่คือน้องพิงค์ออโรรานะคะ คือเอาตรงเนี้ยหมวดหมู่ตรงเนี้ยก็ถือว่าเลี้ยงง่ายหมดเลยนะคะ อยู่ในบ้านได้ชอบที่เย็นๆ แล้วก็แสงแดดไม่จัดมากไม่ร้อนเกินไปนะคะ เดี๋ยวใบน้องเขาไหม้นะคะ ส่วนคนนี้คือน้องออมชมพูนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่สีค่อนข้างจะน่ารักมากๆนะคะ เป็นโทนชมพู คือตรงใต้ใบเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียว แต่ตรงเนี้ยด้านบนนะคะจะเป็นสีชมพูสุดจะน่ารักเลยนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นพิงค์อาโรนีมาเหมือนกันนะคะ เนี่ยมันสวยมาก มันก็จะใกล้เคียงกับคนเมื่อกี้นะคะ ที่เรารีวิวไปแต่ว่าอันเนี้ยใบเขาก็จะชมพูกว่าหน่อยเห็นปะ สวยมากค่ะทุกคน เป็นแบบอีกหนึ่ง favorite ของเราเลย แล้วเราก็มี Caladium Strawberry Star นะคะ ซึ่งตอนแรกน้องก็คือล่อนแร่ล่อนแร่เวอร์ แต่ว่าดิฉันก็แบบว่าพยายามช่วยชีวิตนางสุด แต่ว่าพอออกใบใหม่มา มันไม่ขึ้นเป็นแบบจุดสีชมพูแดงๆแล้วอะไม่รู้ทำยังไงเหมือนกัน ใครมีคำแนะนำกับน้อง Caladium ตัวเนี้ยก็แนะนำมาได้เลยนะคะ น้องคนนี้คือน้องต้นก้ามปูนะคะ ซึ่งจะมีความด่างม่วงแบบนี้นะคะ อันนี้คือต้นที่แบบ เห็นแรกพบแล้วตกหลุมรักเลยรู้สึกว่าต้องมีนะคะเป็นอีกหนึ่งต้นที่เลี้ยงไม่ยากนะคะ ขยายใบไวมาก ส่วนต้นนี้นะคะคือ Baby Tears ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ไวนะคะ น้องชอบความชื้นนะคะ ก็รดน้ำบ่อยได้เลยเมื่อเห็นว่าเขาเริ่มขาดน้ำนะคะ ก็มันสวยอ่ะ มันจะแบบเลื้อยๆไปอย่างนี้วางไว้ในโต๊ะทำงานหรืออะไรเงี้ยเก๋ๆได้เลย น่ารักมากนะคะ พืชในน้ำเราก็มีเหมือนกันนะคะ อันนี้คือน้องเงินไหลมาด่างชมพูนะคะ เอาจริงเลี้ยงในน้ำก็ง่ายเหมือนกันนะคะ เพียงแค่เราแบบคอยเติมน้ำเขาเวลาที่น้ำลดอะไรเงี้ยดีรากเขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเลี้ยงในน้ำใบมันจะออกช้ากว่าปกตินิดนึงนะคะ แต่ก็ถือว่าสำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงอะไรเงี้ย การเลี้ยงต้นไม้ในน้ำก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็คิดว่าน่าจะเลี้ยงกันได้ ต้นนี้ก็น่ารักดูสิ ต้นสุดท้ายแล้วที่จะรีวิวนะคะในวันนี้นะคือนี่เลยค่ะกับน้องกวักมรกตนั่นเองนะคะ ของเราเนี่ยเป็นต้นที่เลี้ยงในน้ำนะคะเพื่อนๆอ๋อ น้องคือแบบว่าค่อนข้างใหญ่นะคะ คือสามารถขยายปีกได้เวอร์มาก วางแล้วสวยนะคะ เป็นต้นที่หลายๆคนแบบมาบ้านแล้วก็แบบทักนะคะ ว่าเฮ้ยต้นอะไรสวยจังนะคือเป็นต้นที่เห็นได้ทั่วไปนั่นก็คือน้องกวักมรกตนั่นเอง เพียงแค่ว่าเอามาเลี้ยงในน้ำเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่หินอะไรนะดินเผาปะอะไรเงี้ยมันก็แบบดูดีไปอีกแบบ เป็นอีกต้นที่เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องการการดูแลรักษาอะไรมาก เพียงแค่แบบเติมน้ำลงไปเท่านั้นเองนะคะ เขาก็โตของเขาได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนกับการรีวิวต้นไม้ที่เราเลี้ยงไว้ในบ้านนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจ แล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่กำลังแบบอุ้ยหาต้นไม้มาเลี้ยงในบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แหล่งซื้อแล้วก็รายละเอียดต่างๆ ชื่อต้นไม้ไว้อีกทีนะคะใน description หรือว่าใครสะดวกก็ลองกอกลับไปตามที่เราดูนะคะ แล้วก็แคปไว้ได้เลย เพราะว่าแต่ละต้นเนี่ยเราจะใส่ชื่อรายละเอียดเขาไว้ให้นะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้เลยทุกคน ใครมีคำถามสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลย ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ บาย